สวัสดีครับพี่หนงครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างสบายดีที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของสวนนงนุชพัทยานะครับ
อ๋อครับ
ครับ
ผมขอถามอะไรหน่อยนะฮะผมก็มาสวนนงนุชบ่อยมากนะครับเราก็มีความชื่นชอบที่นี่เพราะว่าถือว่าเป็นสวนที่ดีที่สุดในเมืองไทยก็ว่าได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่นี่มีมาตลอดทุกๆปี เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีอะไรที่มากที่สุดในโลกนะฮะ
เนี่ยฮะลองสังเกตดูนะครับ มีหมีแพนด้าเนี่ยครับ น่าจะน่าจะมากที่สุดในโลกหรือเปล่าลองลองดูนะฮะ
เอา จริงๆด้วย ผมได้ข่าวว่าคนจีนมาตกใจเลยครับ
ใช่ครับ คนจีนเขาบอกอุ้ยเยอะกว่าบ้านเขาอีก
แล้วเขาถึงขนาดเขายอมรับเลย มีหมีแพนด้าเยอะกว่าที่ประเทศจีนนะครับ แล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วครับ ที่ไหนครับที่สวนนงนุช
นงนุชพัทยาครับนะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับทีมงานที่นี่
ครับ
genius มากครับที่ที่สร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วครับ ที่สวนนงนุชนอกจากรางวัลเชลเดนโก
เชลซีครับ
เชลซีอวอร์ดนะครับโอเคครับ
ค่ะ
ที่นี่สวนนงนุชสวัสดีครับ